สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ เดี๋ยวนี้ฟ้าจะพาไปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง 7-Eleven นะคะ เวอร์ชันอัปเดตล่าสุดปี 2021 นะคะ ไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 1 เดี๋ยวเราจะมีหลายๆ ไตรมาสต่อๆไปนะจ๊ะ อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องฟ้าไว้ด้วยนะ จะได้ติดตามกันต่อไป แล้วก็หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องสำอางที่ฟ้าเอามาแต่ง Total Look อันนี้ ใน Total Look ทั้งหมดวันนี้ที่จะไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเซเว่นนะคะ จะมีแค่ตัวอายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าฟ้าลองดูละมันไม่ได้มีตัวใหม่ออกมา ก็เลยไม่ได้ลองซื้อมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปดู how to แต่งหน้ากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอเค มาที่หน้าสดนะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นเลยฟ้าจะใช้ตัวนี้ Garnier Skin Natural นะคะ Sakura White Pink Up Tone นะคะ เราจะมาใช้กันเป็นตัวเขาบอกมันมี UV ด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ามีเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวลองทาให้ดูครึ่งหน้าก่อน อันนี้ฝั่งนี้ทานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่ทานะคะ ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสำหรับฟ้าฟ้าว่ามันดูใสขึ้นนิดเดียวนะคะ ไม่ได้แบบทำให้หน้าลอยนะคะ เดี๋ยวทาทั้งหน้าเลยละกัน จริงๆตัวนี้มันเป็น tone up CC cream นะ ก็คือถ้าใช้ตัวเนี้ยไม่ต้องใช้รองพื้นเลยก็ได้ แต่ว่า ฟ้าว่ามัน มีแต่ความขาวมันไม่ติดเหลืองเลย แล้วผิวฟ้า undertone เหลืองใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟ้าเลยจะขอ ใช้ตัว อื่นเพิ่มนิดนึง อาจจะซ้ำซ้อนนะ แต่แบบสำหรับบางคนที่แบบไม่อยากทำอะไรซ้ำซ้อนหรือเยอะสิ่งก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ SOLA BB Primer SPF 50 PA 3บวก เอ้ย 2บวกนะคะ ตัวนี้ราคา 49 บาท ตัวเนื้อนะคะ ก็จะเป็นสี undertone เหลือง ฟ้าก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผิวฟ้า ขอป้ายลงไป อันนี้ลงตัว BB Primer SPF 50 PA 2บวกนะคะ จาก Sola ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันเป็น undertone เหลือง เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะใช้มือนะคะ ถ้าเกิดใครผิวประมาณฟ้าเนี่ย ก็คือโซลาเอาอยู่ทุกแน่นอน อันเนี้ยน่าจะนะ เพราะว่า มัน undertone เหลือง แล้วก็ทามาก็ไม่ได้ลอยอะไรนะคะ ใครมีฟองน้ำใช้ฟองน้ำนะ น่าจะง่ายกว่า แต่วันนี้ฟ้าอยากลองแบบใช้มือว่าแบบเขาจะทาแล้วเนียนไหมถ้าเป็นมือ อ่ะ นี่นะคะ ก็เป็น finish ผิวนะคะ ก็ยังไม่กริบมาก เพราะว่าฟ้าเป็นคนใต้ตาเห็นไหมว่าใต้ตามันจะแบบแดงแดงแบบตรงตามันจะแดงออกมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปนะคะ ฟ้าจะใช้ตัวนี้เลย ตัวเพิ่งออกใหม่นะคะ เป็นของ USTAR ค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะ มันจะเป็น 3 in 1 นะคะ แป้งผสมรองพื้น คอนซีลเลอร์ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ไม่มีซิลิโคน เขาบอกป้องกันสิวด้วย อันนี้นะคะให้ดู packaging มันก็จะมีส่วนของตัวนี้เป็นไฮไลท์ใช่ไหมคะ นี่เป็นคอนซีลเลอร์ แล้วก็แป้งผสมรองพื้น เดี๋ยวเปิดไปดูภายในตลับกันนะว่าข้างในเป็นยังไง นี่ข้างในก็จะจริงๆแป้งเขาค่อนข้างเหลืองนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนฟ้าไม่รู้ว่าหน้าฟ้ามันจะดำไหม แล้วก็มีพับให้ด้วยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยฟ้าจะใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนเลย โบกไปเลยจ้า ตัวคอนซีลเลอร์สีเข้ากับผิวฟ้าไหม มันถ้าใช้ใต้ตาอาจจะเข้มไปนิดนึง แต่ถ้าใช้รอยสิวน่าจะพอดี แต่โดยรวมก็ได้อยู่นะคะ เพราะว่าฟ้าเห็นนะที่เซเว่นเขามีสีเดียว ถ้าเกิดใครผิวแบบไล่จากฟ้าไปสัก2เฉดอะน่าจะยากละสำหรับตัวนี้นะ เพราะสีมันจะไม่เข้าละ พวกรองพื้นอย่าใช้ผิดเบอร์นะ เดี๋ยวหน้าลอย เดี๋ยวหน้าวอกไม่เป็นคราบนะ โอเคอยู่ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็น finish ผิววันนี้นะคะ ที่ใช้ตัว Garnier แล้วก็โซลาแล้วก็แป้งของ USTAR นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ คอนซีลเลอร์ของ USTAR ต่อไปเราจะมาลงแป้งกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน <laughs> ว่ามันจะดำหรือไม่ดำกับผิวฟ้า อ่ะ เคาะแป้งขึ้นมา ให้ดูความฟุ้งนะ ตบขึ้นมาก็จะฟุ้ง แล้วก็มีความกระจุย เห็นที่มือฟ้าปะ อันนี้คือกระจุยออกมาหมดเลย โอ้ย ปัญหาแป้งเซเว่นนะฟ้าว่ามันฟุ้งเว้ย คราวที่แล้วซื้อมาถึงแป้งมันดีแต่พอมันฟุ้งอ่ะ มันเปื้อนเสื้อ มันเปื้อนแบบเฟอร์นิเจอร์อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ แต่ถามว่าแต่งออกมาสวยไหมสวย ดังนั้นตอนแต่งหน้าแนะนำว่าไปปัดในห้องน้ำดีกว่า จะได้แบบ ล้างเขาออกง่ายๆอ่ะ ไม่งั้นแบบเฟอร์นิเจอร์ฟ้าอย่างเงี้ย โซฟาสีขาวน่าจะไม่รอดจ้ะ อ๋อ เมื่อกี้ฟ้าลืมบอกตัวนี้ 179 บาทนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะมาเขียนคิ้วด้วยตัวนี้ค่ะ BSC นะคะ ตัวนี้ฟ้าเลือกมาเพราะว่ามันดูไม่ติดแดง เพราะว่าฟ้าไม่ชอบคิ้วติดสีแดงใช่ปะก็เลย แต่ว่าไม่รู้เขียนออกมาแล้วมันจะแบบติดสีแดงไหมนะ อันนี้ราคา 139 บาทค่ะ นี่นะคะ ด้ามเขาก็จะต่อกันได้แบบนี้ แล้วก็แบบยาว จะได้แบบเขียนง่ายๆ คิดเองว่าเขาน่าจะออกแบบมาแบบนี้ เพื่อนๆเหมือนมันจะติดแดงอ่ะ มันไม่ใช่สี มันสีมันไม่ค่อยตรงปกอ่ะ อ่ะ แดงก็แดง คือฟ้าชอบคิ้วสีอมเทาอ่ะ แต่เขาแดง อ่ะ ลองดู สีชัดมากเลยนะคะ อันนี้ อ่ะ ได้ละข้างหนึ่ง สีมันติดแดงอะ อย่างที่ฟ้าบอก ถ้าเป็นแบบสีเทาๆ น่าจะสวยเลย นี่นะคะ แล้วก็ลากตรงนี้เขาลงมา เราก็จะเหมือนมีจมูกนะ ประหนึ่งเหมือน shading ไปในตัว ได้ละ คิ้วสองข้าง พอมีคิ้วหน้าก็จะมีมงกุฎ ฟ้าไม่ได้กันคิ้วอะ คิ้วก็เลยแบบรกๆนิดนึงอะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาปัดคิ้วด้วยตัวนี้นะคะ Meiji Butterfly Pea Lash and Lash and Brow Serum นะคะ ราคา 69 บาท แต่อันเนี้ยฟ้ากะเอามาปัดแต่คิ้วนะ ขอดูสีก่อนว่ามันเป็นสีอะไร อ๋อ เขาบอกว่ามันเป็นมาสคาร่าสีใส อ่ะ ให้ดู applicator เป็นแบบนี้ ลองปัดกัน ฟ้าว่ามันอาจจะใหญ่ไปสำหรับคิ้วนะ สำหรับ applicator แต่มันไม่มีสีก็น่าจะ อุ๊ย มันอุยขึ้นมา ดีอ่ะ เห็นไหมคิ้วตั้งขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ 69 บาท อันนี้ดีอะ คิ้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งตากันดีกว่า ตาวันนี้เดี๋ยวเราใช้ของ USTAR NEO นะคะ ราคา 179 บาท แพ็กเกจจริงๆเขียน 350 บาทนะ เขาบอกว่า silicone free anti acne นะคะ เป็นตาแก้มไฮไลท์แล้วก็ bronzer ได้ใน 1 ตลับเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะปังแค่ไหน โอเคค่ะ สีแรกที่ฟ้าจะใช้วันนี้นะคะ เป็นสีส้มสีนี้ ใช้กับแปรงโจวีน่านะ ทาไปเป็นเบสตานะคะ เสร็จแล้วสีต่อมาจะใช้สีนี่นะคะ แดงตุยๆ เอาไปชิดโคนขนตาล่าง แต่คือสีเขาไม่ค่อยออกอะ ออกแหละ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะใช้สีนี้ shimmer เคาะก่อนนะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟุ้ง ทาไปตรง ช่วงบนของตา ให้มันเป็น shimmer นิดๆ จะใช้เป็นสีน้ำตาลสีนี้ ทาไปให้เป็นวิงออกมา ให้เป็นเกรเดียนอะอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะไล่ ต่อมาเดี๋ยวเรามาบอนซ์หน้ากันนะ เพราะเขาบอกว่ามันบอนซ์ได้ใช่ปะ เดี๋ยว ลองใช้สีน้ำตาลนี้ดูนะคะว่าจะบอนตรงสันจมูกสวยไหม แล้วก็แถบที่หลังมือก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเขาเข้มเกิน ใช้ระวังนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวตรงช่วงคิ้วนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฮไลท์ตัวนี้ ทาลงไป เปิดให้ตาเรากว้างขึ้นค่ะ ได้ละ และเดี๋ยววันนี้เราจะปัดแก้มตัวนี้นะคะ Baby Bright Face Shine Blusher นะคะ 404 Baby Peach ตัวนี้ราคา 119 บาทค่ะ แพ็กเกจจิ้งน่ารักอะเหมือนแบบพวกของเกาหลีอะ119 บาทราคาดีมากเลย แล้วก็ปัด เดี๋ยวขอดูสีก่อนนะ เนื้อจะเป็น แต่กลัวเป็นคราบเหมือนกันนะ เนี่ย เพราะว่าพอทาที่มือแล้วเหมือนจะเป็นคราบ เดี๋ยวขอ ลองก่อน แล้วก็ต่อด้วยสีนี้ค่ะ สีชมพูนี้ ชมพูส้มๆตรงนี้ ทาตรงที่ หน้าแก้ม ให้เขาต่อกันมา แล้วก็ปัดขึ้นมาตรงนี้นิดนึง แล้วต่อไปไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวจะใช้ไฮไลท์ตัวนี้ ก็แปรงปัดไฮไลท์ ปัดตรงนี้ ไม่ค่อยติดคอนิ้ว จมูก แล้วก็ ปาก อันนี้ฟ้าก็ไปเขียนตามมาแล้วนะคะ เพราะว่ารอบนี้หาอายไลเนอร์ตัวใหม่ไม่ได้ ก็เลยเอาตัวไหนก็ได้เขียนไปนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาปัดขนตากันด้วยตัวนี้ค่ะ Browit นะคะ ราคา 195 บาท ในแท่งก็จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะคะ แท่งก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะ ที่แท่งก็จะมีหัวฝั่งหัวใหญ่แล้วก็ฝั่งหัวเล็ก น้ำหนักดีค่ะ ตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบเป็นของแพง เทียบกับราคา 195 บาท ก็โอเคเลยนะ น่าจะใช้ได้นานฝั่งนี้ไว้ปัดขนตาล่างนะคะ เดี๋ยวปัดเลย นี่นะคะ ซื้อแท่งนี้น่าจะคุ้มอะใช้ได้นาน แท่งใหญ่เลย แต่จะว่าไปก็ราคาพอๆกับพวก Maybelline เลยเนาะ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่ว่าส่วนตัวชอบที่มีความปัดขนตาล่างเพราะฟ้าเป็นคน ชอบขนตาล่างมาก อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง อ้อกลิ่นมาสคาร่าหอมนะ แบบปกติมาสคาร่าไม่มีกลิ่นใช่ป่ะ ตัวนี้เขามีกลิ่น หอม เหมือนขนม เลอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปเอา cotton bud เช็ดออกได้ แต่ก็คือต้องรอให้เขาแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเอา cotton bud เช็ดออก ข้างบน จริงๆมันไม่ค่อยพุ่งขนาดนั้นนะ หมายถึงว่าความยาวของขนตามันไม่ค่อยยาว แต่ว่ามันหนาขึ้นแต่มันไม่ยาว คือเขาจะหนาขึ้นแต่ปกติปัดแล้วมันจะต้องพุ่งขึ้น แต่อันนี้มันไม่พุ่ง เหมือนมันไม่ค่อยได้ความยาว แต่ว่ามันได้ความหนา เริ่มเยอะ เริ่มเล็ก เริ่มเยอะไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทาลิปสติกกันนะคะ ลิปสติกวันนี้ที่ฟ้าจะใช้นะคะ เป็นตัวนี้ Baby Bright Lip and Cheek นะคะ 402 Honey Peach ค่ะ ราคา 99 บาท ทาไปเลย เดี๋ยวสวอตให้ดูก่อน เป็นสีนี้นะคะโอเค เดี๋ยวมันยังไม่เป็นลิปที่ฟ้าค่อนข้างอยากได้ เดี๋ยวฟ้าจะผสมสีเนาะ ผสมด้วยตัวนี้ค่ะ Super Shade 401 Brick ค่ะ ราคา 49 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นสีนี้นะ เดี๋ยวทาไว้ข้างในปาก ทาเป็น inner ไว้นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมกว่าตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้มันมีกลิ่นแบบเคมีเคมีฉุนๆ ต้องเกลี่ยเร็วหน่อยนะคะ อันนี้แห้งละ ฟ้าเกลี่ยไม่ทัน เติมแก้มหน่อย พอปากสด แก้มไม่สด สู้กันไม่ได้ ค่ะนี่ฟ้าก็ไปมัดผมมาแล้วนะคะ มัดง่ายๆเลยก็คือมัดครึ่งหัวง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เปิดเหม่งนะคะ จะได้แบบเสริมโงเ่เฮงเนาะให้หน้ามันดูเปิดขึ้นสำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ที่ฟ้าชอบแต่งในทุกๆวันก็จะเป็นโทนส้มค่ะ วันนี้ใส่เสื้อสีดำใช่ไหมก็เข้ากับโทนส้ม แล้วก็ไปไหนมาไหนได้เรื่อยๆนะคะ แต่งได้ทุกวันไม่เบื่อแน่นอน เพื่อนๆอย่าลืมไปแต่งตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องฟ้าด้วยสำหรับวันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ